สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะเวนเดอร์สตูดิโอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ คุณย่า
จ้า
คุณย่า
ค่ะ
วันนี้ไม่เห็นคุณย่าเลยจนตอนบ่ายแล้วคุณย่าไปทำอะไรมาจากไหน
ไปทำขยะ
เหรอทำขยะ
ไป
ขยะอันไหนคะ
จัดการขยะที่บ้านที่สวน
ที่ที่ดินนั่นบอก
ที่สวนหญ้านั่นแหละ
โอ้
ค่ะก็แบบเมื่อก่อนนะย่าไปดู รู้สึกว่าขยะนี่เขาจะทิ้งลงไปในหลุมนี่มันจะระเบียบเรียบร้อยอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามัดอย่างดีแล้วเราในหลุม
อืม
แต่ย่าออกไปดูเมื่อวานนี้มันกากเกลื่อนมันอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ย่าออกไปดูวันนี้เหรอ
เมื่อวานออกไปตอนเย็นเมื่อวาน
แล้วใครไปทำขยะให้มันเป็นอันนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้
ลูกชายบอกไปเผา
ไม่รู้ว่าใครไปทำก็เลยกับลูกชาย พากันไปจัดการแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เมื่อคืน แต่เช้าเลยก็จนบ่ายยังไม่ได้ออกไปบ้านลุงเลยก็ไป
อืม
จัดการเรื่องขยะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ก็อยากฝากด้วยนะคะ อยากฝากด้วยที่เขาทำน่ะ ที่ย่าเอาไปทิ้งน่ะย่าไม่ได้อะไรนะเพราะว่าให้มัดปากเรียบร้อยแล้วที่ย่าเอาไปทิ้งนะที่ย่าเอาไปทิ้งน่ะก็มัดปากกันเรียบร้อย แล้วก็ใส่ถุงดำอย่างดี
อืม
แล้วทีนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออแล้วย่าคิดย่าหมายถึงว่าใครไปทำนะบอใครไปสะไปเคลียร์ออกนะบอ
ฝากด้วยที่ใครไปเขี่ยไปอะไรออกนะ
แล้วมันไหม้หมดไหม
ค่ะไหม้หมดอยู่ค่ะตอนนี้กำลังไปอันนั้นอยู่จัดการอยู่เพราะว่ามันจะหาที่ดินที่มาถมก็ไม่มีรถที่จะเข้ามา
ไหม้หมด
ไม่มีรถที่จะเข้ามาถม จะเอาดินตรงนั้นก็จะถมก็มันไม่มีดินที่จะถม เพราะว่ามันเป็นเหวมันลึกมันไม่มีที่จะไถถม
อืม
มันไม่มีดินที่จะ
เดี๋ยวให้อัน แล้วอันเขามาดูตำรวจเขามาดูด้วยเหรอ
อันนี้ก็ย่าก็ไม่แน่ใจนะคะพวกนี้ก็ยังพูดไม่ได้ค่ะว่าใครมาดูบ้างนะคะ แต่ย่าก็อยากขอร้องนะคะ คนร้องที่ ที่ทำนะคะ อย่าสร้างภาพแล้วก็อย่าทำ
อย่าสร้างปัญหา
อย่าสร้างปัญหาให้ย่าเลยนะคะ เพราะว่าย่าก็อยู่แบบธรรมดา ถ้ามีอะไรก็ย่าก็จะไปจัดการเองเรื่องขยะของที่สวนย่า เพราะว่าย่าก็บอกอยู่ว่าให้มัดถุงเขาก็มัดถุงเรียบร้อยนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าไปสร้างความวุ่นวาย อย่าไปสร้างความวุ่นวายให้กับ
ชาวบ้าน
ครอบครัวครอบครัวย่าเลย เพราะว่าย่าก็ทิ้งก็ทิ้งแล้วย่ามีรถเข้ามาแกะดินเข้ามาแล้วย่าจะเอาไปถมเองย่าบอกว่านี่แหละไม่ให้ใครถมให้หรอกเพราะว่าย่าจะจัดการน้ำที่เซาะเข้ามาสวนยางย่า ย่าจะทำเองทีนี้มัน แล้วเขาไม่อยาก ถ้าเอาดินไปถมนี่มันจะหมดเป็นหมื่นแล้วย่าก็ไม่มีเงินย่าก็เลยให้เอาขยะไปทิ้งก่อน แล้วย่าจึงเอาดินไปถม แต่ตอนนี้มันดินมันมีดินที่มันไม่มีดินจะเข้ามาถมอ่ะ เข้ามาถมที่ของย่าน่ะมันไม่มีดินที่แกะที่ไม่มีดินที่เขาจกมาถม
อืม อืมอืม
จะไปเอาที่ตรงนั้นมาถมก็มันไม่มี เพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อลึก น้ำมันไม่มีดินมันไปหมดแล้วนะมันไม่มีดิน เพราะว่ามันนำมันเซาะลงมาจากสวนยางมันไหลลงมาแล้วมันย่าก็อ่อนใจอ่อนใจอ่อนใจกับคนที่เขาทำคนที่เขานี่แหละทำไมต้องมาทำแบบ
ไม่ใช่เขาไปสะมื้อเช้านี่เหรอขี่รถออกไป
ไม่ไม่นี่หรอกย่าก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไร แต่ว่าถ้าใครทำถ้าใครทำเป็นสร้างภาพสร้างอะไรก็อย่าไปทำเลย เพราะว่าย่าก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยกับ
ทำเดี๋ยวเดี๋ยว
การกำจัด
ย่า
เหนื่อย
เดี๋ยวยายจะถามว่าทำไมพี่น้องกันถึงเราต้องมาทะเลาะกันเพราะคนอื่นอยากถามค่ะอยากถามคุณย่า
อืม นั่นแหละเออ
เขาเจ็บแค้นอะไรคุณย่าปะ
นั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่า
คุณย่าไปเข้าข้างลุงพลเกินไปบอก
ไม่ไม่ไม่ย่าไม่ไม่ก็ไม่ไม่ได้ก็แบบว่าความ
คุณย่าคิดไหมว่าคุณย่าเข้าข้างลุงพล
คิดว่าเข้าข้างลุงพลนี่ก็เข้านะเพราะว่าย่าเชื่อมั่นว่าลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์ย่าก็เออคนบริสุทธิ์ลุงพลไม่ใช่คนร้ายแล้วก็ลุงพลก็ไม่ใช่เลวร้ายเหมือนที่
คนดี เขาคิด
เขาคิด
เขาอิจฉาลุงพลบ่
ลุงพล จ้ะเพราะว่าลุงนี่ไม่ได้แบบเลวร้ายย่าก็เข้านะว่าผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกถ้าลุงถูกย่าก็ว่าถูก
อืม
ลุงผิดก็ว่าลุงผิดย่าไม่ได้ว่าเออนั่นอย่างอาจจะดีหมดทุกอย่างมันไม่ใช่คนเราเนาะ เราก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็แบบ บอกกันอยู่เออรักกันแบบบอกกันอยู่นะเรื่องอะไรไม่ดีเราก็บอกกันบอกอะไรเรื่องดี้ก็ยินด
รักกัน อืม โอ บอกคุณย่าเขาจะว่าอะไรก็ช่างเถอะเพราะมันก็ไปทิ้งนำกัน
ี อืม อืมนั่นแหละ
คนที่พูดให้ย่ามันก็ไปทิ้ง
อย่าสร้างความปัญหาให้ย่าเลยเพราะว่ามันเหนื่อยมากค่ะไปกำจัดนะคะมันเหนื่อยมาก
เอ อ ก็ไปทิ้งอยู่นั่นหมดแน่เขาก็เห็นฮอตมันไปทิ้งแต่เขาไม่อยากจะพูด
อ่าก็
แต่มันมาพูดเองคุณย่าได้ยินคนเขาพูดเยอะแยะเขาก็เห็นมันไปทิ้งเหมือนกันทิ้งที่ตรงหญ้าทิ้งนะเขาบอกเขายังเห็นมันไปทิ้งเลย
อืม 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 เออ
แล้วมาวันนี้ทำไมเขาต้องมากัดหญ้า
นั่นแหละก็อยากเออก็อยากเออก็อยากฝากว่าอย่าทำอย่างนี้เลยเพราะว่ามันเหนื่อยนะไปกำจัดมันเหนื่อยมัน
แล้วอีกอย่างนะคนเขาแคปหน้าจอไว้แล้ว
ย่ารอรอ เออรออยู่รอว่าให้รถเขาเข้ามาแล้วถม แล้วทีนี้อย่าไปทำถ้าเขาทำก็หยุดเถอะหยุดหยุดอย่าทำเลยอย่าทำกับไฟ
คุณจะไปบอกเลยว่าหยุดนะเขาไม่ฟังหรอกคุณย่า
อืม
ต้องไปบอกเขาว่าให้ทำเยอะๆ
อืมบอกว่าให้หยุดเลยอย่าทำเถอะพี่น้องกันน่ะ คุยกันได้ถ้าไม่พอใจอะไรบอกย่าได้ถ้าไม่พอใจ
เขาไม่มาคุยกับเราหรอก
ถ้าไม่พอใจอะไรกับค่อยน่ะบอกได้แต่ให้ค่อยเลิกว่าไม่ให้ไปบ้านลุงพลนี่มันไปมันบอกไม่ได้เออมันไม่ได้เพราะว่าเรา
เลิกไม่ได้ เราอยู่กันอยู่ตั้งนาน
อยู่ แบบไม่ใช่เราไม่ได้โกรธใครนะทั้งบ้านเนี่ยเราไม่ได้เคยโกรธใครเราก็รักเหมือนก็เป็นพี่เหมือนน้องทั้งบ้านเนาะ
แต่เขาไม่มาพูดกับเราเอง
ใช่เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องทุกคนแหละบ้านหมดบ้านนี่แหละเราไม่ได้ว่าอะไร
เขา รอจะให้ย่าไปพูดก่อนนะมั้งคุณย่า
จ้ะก็
ฮะ
ก็ อืมก็ไม่อยากพูดกับย่าก็เฉยก็อยู่ใครอยู่มันก็ได้แต่อย่าทำเรื่องที่มันให้เราเดือดร้อนเถอะ เพราะว่าอย่าเอาคนนั้นคนนี้มาด่า เข้ามาในบ้านแล้วมาด่าหมู่บ้านเรานี่โอ้ยย่ารับไม่ได้อย่างเมื่อเช้าเนี่ย
คุณคุณ <laughs> คุณย่าด่าไม่เป็นเนาะ
อ้าวด่าไม่เป็นย่าเห็นแล้วย่าเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมถึงเขาถึงพูดขนาดนี้ทั้งที่เราไม่ได้เคยพูดกับใส่เขาแล้วก็ทั้งที่เราไม่ได้เคยว่าเขาอะไรเขาน่ะนะ ย่าก็ฝากด้วยนะคะฝากถึงคนที่ ว่าคนที่อะไรนะให้มันมีสัมมาคารวะให้มีความเป็นคนเป็นมนุษย์บ้างอย่าเอาแต่สะใจคำสะใจอะไรบ้างนะคะเพราะว่า จะหยุดถ้าหยุดนี่ชื่อว่าดีมากนะคะดีมากขอร้องนะคะ อย่าทำแบบนี้เลยมันเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก เหนื่อย
เหนื่อยจิต
เหนื่อย เหนื่อยจิตทั้งเหนื่อยใจทั้งเหนื่อยหมดทุกอย่าง เหนื่อยทุกอย่างมันไป กำจัดไปอะไรนี่ไม่อยากย่าไม่อยากกำจัด
เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ
แต่ทำไมจำเป็น แต่ต้องจำเป็น
ที่ของเราก็ให้คนอื่นว่า
อืม นั่นแหละย่าก็ หวังดีอยากไม่ใช่นั่นหรอกย่าอยากให้มัน ถมที่ย่าอยากให้มันค่าใช้จ่ายน้อย
อืมเนาะคุณย่าเนาะ
ค่าใช้จ่ายน้อยบ้างไปถมที่เรา
อ่ะเออ จากคุณย่ามา9 นาทีแล้ว
ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะขอบคุณค่ะ
จบคลิปแค่นี้นะคะติดตาม คลิปย่า